วันนี้แกงไตปลานะคะ แกงไตปลา ใช้ไตปลาสำเร็จรูปของจี้หมิกนะคะ จี้หมิก กระป๋องหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หม้อขนาด ยี่สิบเซนเต็มเปี้ย เราก็จะใส่หน่อไม้ ถั่ว มะเขือม่วง มันแก้ว มันแก้วสีส้มนะคะ แล้วก็แครอท ผักที่เรามีเราใส่ได้ทั้งหมดค่ะ กะหล่ำก็ใส่ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่ใส่ อร่อยมากๆ เดือดปุดๆเลย นี่นะคะ กระปุกหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ น้ำแกงได้ประมาณสองครั้งค่ะ ถ้าครั้งเดียวมันจะเข้มข้นมาก อย่างเงี้ยใช้ได้ประมาณสองลิตรนะคะ แกงได้สองครั้ง นี่ของจี้หมิกร้านหยี่หลอง ตลาดกะโหล จังหวัดพังงานะคะ ไตปลาสำเร็จรูปของจี้หมิกอร่อยค่ะ รับประกันความอร่อย